สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tho Rok Channel นะคะ แล้ววันนี้เราอยู่กันที่หน้าแอปของ Reality Avatar Live Streaming ใน Google Play นะคะจากที่สังเกตดูนะคะว่าตอนนี้ใน Android นะคะ มีการอัปเดตมาจนถึงเวอร์ชั่น สี่จุดหนึ่งสี่จุดศูนย์ แล้วนะคะ ก็เท่ากับว่าจะไวกว่าของ Apple นะ แต่ว่านั่นไม่ใช่ประเด็นค่ะ ประเด็นที่สำคัญที่เราจะมาทำคลิปในวันนี้ก็คืออันนี้ค่ะ ความคิดเห็นใน Google Play ของแอป Reality Avatar นั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคนส่วนใหญ่เขาให้ความเห็นว่าอย่างไรบ้างนะคะ รีวิวของผู้ใช้ ห้า ดาวมีแต่ความสนุก หนึ่ง ดาวแอปไม่ดี อืม อันนี้แอปไม่ดีตรงไหนก็ไม่บอกนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่รู้ว่าจะแนะนำยังไง แอปน่าจะดีกว่านี้แต่บั๊กเยอะมาก คือผมเล่นตอนตีสามพอเข้าห้องน้ำแล้วตัวละครแม่งหมุนคอน่ากลัวชิป เอ่อ แอปน่าจะดีกว่านี้แต่บั๊กเยอะมากต้อง อ่า อันนี้ อันนี้ อันนี้เป็นเรื่องปกติค่ะที่บั๊กจะเยอะนะ ก่อนอื่นต้องเข้าใจกันก่อนว่าแอป Reality Avatar Live Streaming เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถเล่นได้ฟรี เพราะฉะนั้นแล้วบั๊กหลายๆจุดเนี่ยมันบางทีมันก็เกิดขึ้นจากตัวแอปเองแล้วบางอย่างก็เกิดขึ้นจากอุปกรณ์ของเราด้วยนะคะ ทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ เพราะฉะนั้นแล้วมันไม่ได้มีปัจจัยปัจจัยเดียวเนาะที่ทำให้เกิดขึ้น เล่นตอนตีสามเข้าห้องน้ำแล้วตัวละครแม่งหมุนคอน่ากลัวนะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเปิดกล้องทิ้งไว้ตัวละครก็เลยหมุนหน้าตามที่เราเดินออกไปอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็ถ้าไม่อยากจะเห็นภาพน่ากลัวตอนกลางคืนนะคะ ก็ปิดไลฟ์ไปก่อน ปิดจอไปก่อนนะคะ อันนี้เป็นข้อแนะนำเนาะ ชอบมากเล่นแอปนี้ทำให้เหมือนมีเพื่อนมากขึ้นมีแฟนด้วย อ่ายินดีด้วยนะคะ คุณน้ำคุง พอเล่นได้แต่มันไม่มีภาษาไทยเลยให้สามดาว อ่ะ ต้องทราบกันก่อนนะคะว่าแอป Reality Avatar เป็นแอปของประเทศญี่ปุ่นค่ะ และการที่เขาแปลภาษาอังกฤษมาเนี่ยก็คือว่าเป็นโชคดีมากๆของเราแล้ว เพราะว่าถามว่าคนไทยเล่นเกมนี้กันเยอะไหม ก็คิดว่าเยอะ ใช้คำว่าเกมไม่ได้ เล่นแอปนี้กันเยอะไหม ก็คิดว่าเยอะ แต่ถามว่าคนจ่ายให้กับแอปนี้เยอะมากพอที่เขาจะแปลเป็นภาษาไทยไหม ก็คิดว่าคงไม่ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วภาษาอังกฤษเป็นภาษาสากลที่สุดแล้ว ดังนั้นแล้วการที่มีภาษาอังกฤษเข้ามาในแอปนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดี โชคดีมากๆแล้วนะคะ เหมาะสำหรับคนเหงาๆ ห้าดาว อืม อันนี้ไม่ อันนี้ไม่เถียงค่ะ เหมาะสำหรับคนเหงาจริงๆ คือเล่นจนติดเลย อ่ะ บางครั้งมันขึ้นบั๊กจนต้องรีเกม ห้าดาว มันดีมากๆๆๆๆๆๆเลย ห้าดาว แอปดีแต่บั๊กบ่อยไปหน่อย แต่ก็ให้ ห้าดาว มันดีนะมีเพิ่มเพิ่มขึ้นด้วย ห้าดาว ดีมากค่ะ ห้าดาว ติดตั้งนานชิบหายเลยไอ เกมก็สนุกอยู่แต่ติดตั้งนานมาก เติมเน็ตแล้วไม่เห็นมีอะไรดีเลย หนึ่งดาว อ่า อันนี้ น่าจะเกี่ยวข้องกับอินเทอร์เน็ตนะคะ กับตัวมือถือของเราเนาะ มันไม่ได้เกี่ยวกับตัวแอปเลย คือ คือคนอื่นเขาก็โหลดเล่นกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นที่ปัญหาของอินเทอร์เน็ต อาจจะลองเปลี่ยนไปใช้ Wi-Fi นะคะ ลองเปลี่ยนไปใช้ Wi-Fi ระหว่างดาวน์โหลดหรือว่าอัปโหลด อัปเดตใดๆ ที่มีขนาดใหญ่เนาะ ก็จะช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ได้นะ ดีมาก ห้า ดาว สนุกมากแต่อาจจะมีเสียงสะท้อนบ้าง ห้า ดาว อ้าว ปัญหาเสียงสะท้อนได้แนะนำไปในคลิปที่แล้วของทาง Tho Rok Channel นะคะ อย่าลืมไปดูกันนะ ขายก่อน สนุกมากค่ะ ห้า ดาว กูด ห้า ดาว ดีมากๆเลย ห้า ดาว ดีมากๆ พูดเดียว ห้า ดาว อันนี้ไม่ค่อยเข้าใจนะคะ ดีมากๆ พูดเดียวเนี่ย Overall, I think this app is good as now, but I have many grades in here and I need English language in event menu. It has to translate to English. อืม จริงๆแล้ว Event Menu ก็มีแปลเป็นภาษาอังกฤษบ้างนะคะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ทั้งหมดเนาะ ดีแต่ถ้าให้ดีน่าจะมีเช็คว่ามีคนในห้องกี่คนเข้าออก กดที่ปุ่มดวงตา เพราะมันทำให้เหมือนเราคุยคนเดียว เอ เหมือนมันมีบอกนะคะว่ามีคนในห้องกี่คน อาจจะอาจจะ อันนี้ไม่รู้แฮะ แต่ว่าแต่ว่าเหมือนมันจะมีบอกนะคะว่ามีคนดูกี่คนแล้วอะแต่สุดท้ายแล้วยังไงมันก็คือการคุยคนเดียวค่ะ เพราะมันเป็นแอปไลฟ์เนาะ This episode is quite often bug, but overall it's good to keep collecting point as well. To collect two thousand point a day is very good. Please give me สี่ดาว สนุกกับการไลฟ์ครับ ห้า ดาว บั๊กค่อนข้างบ่อยแต่ก็แก้ได้ง่าย สี่ ดาว ดีมากอะแก ห้า ดาว ชอบมากเลยค่ะ หาเกมแบบนี้มานานมากและเป็นเกมแรกที่ชอบเลยค่ะ ห้า ดาว จริงๆใช้คำว่าเกมไม่ถูก มันเป็นแอปอะเนาะ <laughs> เกมนี้สนุกมากๆเลยค่ะ ห้า ดาว เข้าไม่ได้คะ ไม่รู้ทำไม หนึ่ง ดาว อาจจะเป็นที่มือถือนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นที่แอปที่เก่าเกินไป ต้องลองตรวจสอบดูเนาะ ให้ข้อมูลมาแค่นี้ก็เลยไม่รู้จะแนะนำยังไง ชอบมากฮะ แต่ถ้าแขนขยับได้คือดีมาก ติดบั๊กหน่อยไปหน่อย ตู้กาชาตั้ง ห้าร้อย ลดเหลือ สามร้อย ได้ไหม สี่ ดาว เออ แขนขยับได้นี่ต้องบอกก่อนเลยว่า VTube จริงๆ ที่เขาใช้กันจริงๆ ที่เขาลงทุนกันเยอะๆค่ะ ก็ขยับแขนไม่ได้นะ เอาจริง ถ้าขยับแขนได้นี่ต้องระดับ วี อาร์ เอ อาร์ แล้วอะค่ะ ก็คือลงทุนเยอะกว่านี้แน่นอน คุณจะมาถามหา อ่า <laughs> ของฟรีจากแอปนี้โดยขยับแขนได้ก็เป็นไปไม่ได้ ถามว่ามันมีแอปฟรีที่ทำแขนขยับได้ไหม มีค่ะ มี แต่ว่าไม่ใช่แอปนี้คุณมาผิดที่ อืม ติดบั๊กบ่อยไปหน่อย อืม อันนี้ไม่เถียงค่ะ เพราะว่าบั๊กค่อนข้างบ่อยจริงๆ ตู้กาชา ห้าร้อย ลดเหลือ สามร้อย ได้ไหม อันนี้ก็ต้องไปถามผู้พัฒนานะคะ ตู้ คือ คือต้องบอกว่าผู้ ผู้พัฒนาเขาก็ต้องกินต้องใช้นะคะ เขาก็ต้องใช้เงินเนาะ ห้าดาว สนุกมากเลยค่ะ สนุกมากเลยค่ะ ชอมมากได้เพื่อนใหม่ๆเยอะเลย แต่มันแก้บั๊กช่วยแก้บั๊กแต่มันบั๊กช่วยแก้บั๊กด้วยนะครับห้าดาว เออเรื่องแก้บั๊กนี่จริงๆก็อยากให้ผู้พัฒนาช่วยแก้ แต่ว่า คือจริงๆมันก็ไม่ใช่บั๊กที่น่ารำคาญอะไรขนาดนั้นค่ะห้าดาวดี เป็นแอปที่ดีมากเลยค่ะห้าดาว ดีมากจ้าสาสาห้าดาว คือดีมากแต่อยากให้แจกกาชาฟอนบ่อยๆอ่ะ ก็อย่างที่บอกไปตะกี้เนาะว่า ผู้พัฒนาเขาก็ต้องกินต้องใช้นะคะ เขาก็ต้องใช้เงินจริงๆเนาะ คือเขาก็ไม่ได้ออกไปสังเคราะห์แสงแล้วก็อิ่มท้อง เขาก็ต้องใช้เงินนะคะ แก้ไขโปรไฟล์บั๊กด้วยนะคะ และเพิ่มท่าทางแล้วก็เสื้อผ้าด้วยจะกลับมาให้ห้าดาวค่ะ ให้สี่ดาว อ่า โปรไฟล์บั๊กนี่ยังแก้ไขไม่ได้จริงๆ แต่ว่าถ้าปิดแอปแล้วเปิดเข้ามาใหม่ก็บางทีก็แก้ไขปัญหาได้ตรงนี้นะคะ เพิ่มท่าทางหน่อยตอนนี้อัปเดตใหม่นะคะ สี่จุดสิบสี่จุดศูนย์ นะคะ อัปเดตเพิ่มท่าทางให้แล้ว แล้วก็เสื้อผ้า เสื้อผ้าอัปเดตเป็นตู้กาชานะคะ ต้องกดกาชาเนาะ ถ้าอยากได้เสื้อผ้าเพิ่ม เพราะฉะนั้นน้องทุเรียนค่ะ เพิ่มห้าดาวได้แล้วเนาะ สนุกมากแต่มีบั๊กเยอะไปหน่อย เอาไปห้าดาว มีคนคุยห้าดาว ชอบมาก ขอให้พัฒนาต่อไปอีกนะครับห้าดาว ดีเกิน แต่ rate ซื้อเหรียญแพงพอสมควรห้าดาว อ่า เรื่อง rate นี่อาจจะลองเปลี่ยน อ่า ระบบปฏิบัติการดูนะคะ <laughs> มัน rate มันก็จะแตกต่างกันเนาะ แต่มันก็คงเป็นไปไม่ได้ที่เราจะอยู่ๆเปลี่ยนระบบปฏิบัติการเนาะ ก็ถ้าเอาเป็นว่าแนะนำเรื่องเหรียญแพงนี่ก็มันก็มีเหรียญฟรีอยู่นะคะ มีวิธีได้เหรียญฟรีก็ลองไปหา ดูหาทำเอานะคะ หนุกมากแต่อยากให้เพิ่มชุดหน่อยสี่ดาว เพิ่มชุดกดได้จากกาชานะคะ ทำไมผมขยับอวตารไม่ได้ห้าดาว ที่การแก้อวตารไม่ขยับ เคยบอกไปในคลิปแรกๆแล้วนะคะ ลองไปดูเนาะ ดีน่ะ ห้าดาว ดีดิสกูดห้าดาว สุดยอดครับเจ๋งสุดๆห้าดาว มีเรื่องคุณภาพเสียงและออปชันในการปรับแต่งไม่ค่อยทั่วถึงเท่าที่ควร สามดาว คุณภาพเสียงลองแก้ใน Echo Cancellation ดูที่อธิบายไปในคลิปที่แล้วนะคะ การปรับแต่งไม่ค่อยทั่วถึงเท่าที่ควร อันนี้ไม่แน่ใจว่าปรับแต่งที่ต้องการนี่คือหมายความว่ายังไงนะคะ ถ้าหมายถึงปรับแต่งตัวละครก็ จะบอกว่าแอปนี้ก็ปรับแต่งตัวละครได้พอสมควร แต่ถ้าอยากปรับแต่งให้ได้มากสุดๆ ก็แนะนำไปที่ Custom Cast นะคะ ดาวน์โหลดนานมากอยากให้แก้อันนี้มาก สาม ดาว อันนี้ต้องดูที่อินเทอร์เน็ตนะคะ ว่าอินเทอร์เน็ตแรงพอที่จะดาวน์โหลดหรือเปล่า เพราะว่าตัวแอปเนี่ยก็ค่อนข้าง ขนาดใหญ่พอสมควร ก็อย่างที่บอกไปว่าขนาดขั้นต่ำที่ต้องการใช้ก็คือหนึ่งจิกนะคะ ถ้าอินเทอร์เน็ตไม่แรงพอก็จะใช้เวลาดาวน์โหลดนานพอสมควร ให้แค่สี่ดาวคะ เพราะว่ามันขยับมือไม่ได้ตามใจอิสระ มันต้องกด emote ถ้าอยากได้แบบขยับมือขยับแขนได้ค่ะ อีอี อ่ะ สี่ดาวสำหรับการขยับแขนไม่ได้ก็อย่างที่บอกไปค่ะ ถ้าอยากขยับแขนได้ต้องไปขยับไป วี อาร์ แล้วเนาะ ถ้าจะคาดหวังการขยับมือจากแอปฟรีก็ ก็ลำบากที่จะพูดนะคะ ผมชอบมากได้เจอตัวละครแอนิเมะน่ารักน่ารัก ขอให้ผู้สร้างพัฒนาต่อไปนะคะ ห้าดาว นี่ถ้านี่ถ้านี่เป็นผู้พัฒนาเห็นคอมเมนต์แบบนี้นี่น้ำตาไหล สนุกมากค่ะ แต่ว่าจู่ๆตัวละครของหนูมันก็เหมือนจะบั๊ก มันนั่งแล้วก็ทำท่าแปลกๆ อันนี้แก้ให้ด้วยนะคะ สี่ดาว เรื่องบั๊กตัวละครก็เจอได้บ่อยค่ะ ก็แนะนำให้ปิดแอปแล้วเข้าใหม่ เกมดี ห้าดาว มันอัพรูปโปรไฟล์ของตัวเองไม่ได้ อยากให้ปรับเปลี่ยนตรงนี้ ตอนนี้ให้สี่ดาวไปก่อน ถ้าปรับเปลี่ยนเมื่อไหร่จะมาให้ดาวเพิ่ม แต่รวมๆคือสนุกดี แต่แค่อัพรูปโปรไฟล์ไม่ได้ อัพรูปได้นะคะ อัพรูปโปรไฟล์ได้ค่ะ ไม่ใช่โปรไฟล์เนาะ บางทีมันก็บั๊กเป็นสีดำค่ะ แต่ว่าถ้าปิดแอปแล้วเปิดใหม่ก็จะแก้ได้เนาะ อันนี้มายาวมากเลย ติดบั๊กบ่อยมาก บ่อยทีเกินไป ตัวละครหายบ้าง ตอบเม้นต์ในไลฟ์ตัวเองไม่ได้บ่อยมาก จะเล่นเกมกับเพื่อนบางทีก็บั๊กจนต้องรีแอปกันทุกคน บั๊กเยอะมาก อันนี้ไม่ไม่ปฏิเสธว่าบั๊กเยอะค่ะ ภาษาแอปนี้มาจากภาษาญี่ปุ่น อันนี้เข้าใจได้ว่าคุณอาจจะรักและเชิดชูวัฒนธรรมของคุณ แต่มันเป็นเรื่องดี แต่คนที่เล่นแอปนี้ไม่ได้มีแค่คนญี่ปุ่น บนหน้ากิจกรรมทุกอย่างเป็นภาษาญี่ปุ่น คนต่างชาติไม่เข้าใจอาจจะเพราะไม่เคยศึกษาด้านภาษามาก่อนและอื่นๆ อย่างไรก็ตามขอเสนอวิธีแก้ไขปัญหาด้วยการเพิ่มภาษาอังกฤษลงไปด้วย สาม อยากให้เพิ่มชุดเบสิกมากกว่านี้ อ่า เรื่องภาษานี้ต้องบอกว่าเขาแปลมาในระดับหนึ่งแล้วนะคะ เอาจริงๆมันเดี๋ยวนี้มันการแปลแปลเองมันก็ไม่ไม่ใช่ว่าลำบากอะไรขนาดนั้นนะคะ ลองแปลเองดูบ้างอาจจะไม่ตรงเป๊ะ แต่ว่ามันก็พอจะช่วยได้บ้าง บอกว่าแอปนี้ไม่ใช่ไม่ได้มีแค่คนญี่ปุ่น คนต่างชาติไม่เข้าใจอยากจะเพิ่มภาษาอังกฤษ ต้องบอกว่าแอปนี้ที่ทุกคนโหลดได้นะตอนนี้คือเป็น global server แล้วนะคะ แปลเป็นภาษาอังกฤษแล้ว คือมันเออมันก็มีภาษาญี่ปุ่นอยู่บ้างแหละ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทั้งหมด โอเคนะ ถ้าตราบใดที่มันไม่ใช่ทั้งหมด เราก็ลองไปเองก็ได้ค่ะ ลองไปเองดูนะ ใช้ Google Translate ก็ได้ อยากให้เพิ่มชุดเบสิกมากกว่านี้ อ่ะ กดกาชาค่ะ อยากรู้ว่า Error แอล สี่ คืออะไร อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ สนุก มันดีนะสนุกด้วย แต่อะไรคือการที่คนเปย์มาแต่ life point ไม่ขึ้น อย่างมีคนเปย์ของที่ใช้ ห้าร้อย coin มาให้แต่ life point point ไม่ขึ้นเลยคืออะไรอะ ใช่เรื่องไหม อีกอย่างหักลบจนเหลือ life point นิดนึง ถ้าแค่นี้อย่าให้ อ่า ให้สามดาว ก็อย่างที่เคยบอกไปอะค่ะ ว่าผู้พัฒนาเขาต้องกินต้องใช้เนาะ จุดประสงค์ของเขาแล้วอะ ก็คืออยากจะให้เราเติมเงินจริงๆให้เขา อืม แล้วของที่เราได้มามีคนเปย์ให้อะ มันก็มีเงื่อนไขในการได้ point ของเราอยู่ค่ะ ต้องไปศึกษาเรื่องเงื่อนไขของเขาอีกที โอ้ยมือถือเพราะเกมนี้ไอไอไอมึงต้องชดใช้หนึ่งดาว มือถือเป็นอะไรคะ พิมพ์ก็ไม่ครบก็เลยไม่รู้จะแนะนำยังไงเนาะ Hi Reality, I am fan club in you. I want some system in app one banking system two emotion system. I hope you see my comment and I gonna make make a system they want. Thank you.
ก็อย่างที่บอกค่ะว่ามันเป็นแอปฟรีเนาะ เขาก็เลยคงยังไม่ให้ Emotion System หรือว่า Banking System ใดๆนะคะ คือเอาจริงๆแอปฟรีได้ขนาดนี้ก็ ก็ดีแล้ว <laughs> ดีแค่ไหนแล้วนะคะ เราชอบมากๆ ทำให้เราหาเพื่อนได้ด้วย ห้า ดาว น่ารัก ห้า ดาว เป็นแอปที่ดีนี่ ห้า ดาว ทุกอย่างคือเยี่ยมมุก แต่หลังๆนี้คือเล่นไปเล่นมาเราได้แชทแดงแล้วแลกเป็นคอยได้ใช่ปะเนี่ย ผ่านไปสามวันแล้วมันยังไม่ได้งะ เป็นไรหักหนึ่งดาวนะงอนแอป สี่ดาว เอ่อ แลกเป็นคอยนี่ เหมือนกับว่าเขาจะมีวันให้แลกอยู่นะคะ ต้องไปดูอีกที ชอบมากครับ ห้า ดาว สนุกดีค่ะ ห้า ดาว ดีมาก ห้า ดาว สนุกสู้ไปเลยครับ ห้า ดาว แอปดีตัวละครน่ารักมาก ห้า ดาว ดี ห้า ดาว มีวิธีแก้ stream ไหม ชอบ มีวิธีแก้ไหม stream ที่ชอบด่าคุณอะผู้พัฒนา เออ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน stream ที่ชอบด่าคุณ อืม อันนี้ก็ต้องเตือนกันเองอะนะคะ This daily life will not get avatar point anymore cause I didn't get for a week please answer me อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขที่ยากขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่า นี่บอกที่รอบที่เท่าไหร่แล้วว่า <laughs> ผู้พัฒนาเขาก็ต้องกินต้องใช้ จุดประสงค์หลักของเขาก็คืออยากให้เราเติมค่ะ ดีมากๆและเล่นสนุกด้วย ห้า ดาว ชอบมากๆ ห้า ดาว คือดีค่ะ แต่อยากให้มันทำท่าทำมือตามเราด้วย อยากให้เสื้อผ้าเยอะกว่านี้ ถ้าทำได้จะมาให้ ห้า ดาว เอาไปสี่ก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้ตอบกี่รอบแล้วอ่ะ ก็คือถ้าจะเอาขยับมือก็ต้องไปที่ วี อาร์ แล้วค่ะ คงมาที่แอปนี้ไม่ได้ แอปฟรีเนาะ มันคงเป็นไปไม่ได้ค่ะ อยากให้เสื้อผ้าเยอะกว่านี้ กดกาชาค่ะ ดีมากเลยค่ะ ห้า ดาว อันนี้พูดไม่สุภาพนะคะ แต่ให้สี่ดาว แอปดีไลฟ์สนุกมากแต่บั๊กเยอะ ตัวอวตารไม่ค่อยตรงกับหน้าเท่าไหร่ แต่แอปดีควรตามหน้า สี่ดาว อ่า เรื่องไม่ค่อยตรงกับหน้าอาจจะตำแหน่งหน้าของเราลองปรับตำแหน่งหน้า แล้วก็ลองดูว่าเราใส่แว่นหรือว่ามีผมหน้าม้าอะไรบังหน้าไหมนะคะ ก็จะช่วยแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้บ้าง คือว่านะเกมนี้ช่วยชีวิตคนเหงาได้เยอะมากเลยนะ ห้า ดาวสนุกดีครับ ได้เพื่อนใหม่เต็มเลย ห้า ดาว ชอบมากครับ สี่ดาว เสียดายอยู่ค่ะ อยากให้มี accessory ให้มากหน่อยค่ะ ถ้ามีผู้เล่นอาจจะดีและมีคนดาวน์โหลดเยอะขึ้นกว่านี้ก็ได้นะคะ เอ่อ คืออยากบอกว่า accessory ที่มากกว่านี้อยู่ในกาชานะคะ แล้วก็ เอ่อ ผู้เล่นอาจจะดีและมีคนดาวน์โหลดเยอะขึ้นมากกว่านี้ก็ได้นะคะ อันนี้ไม่แน่ใจค่ะ เอาจริงๆก็มีคนดาวน์โหลดแอปนี้เยอะพอสมควรอยู่แล้วนะคะ คือผู้ที่ผู้พัฒนาเขาต้องการก็คือให้เราเติมเงินค่ะ ก็ไม่ได้แย่ สี่ดาว ตัวละครน่ารักมาก ห้า ดาว สนุกมากเลยค่ะ ห้า ดาว สนุกมีการแต่งตัวที่งดงาม ห้า ดาว ชอบมากให้ ห้า ดาวเลย มีบั๊กนิดหน่อย ถึงบั๊กจะทำให้หัวเสียแต่สนุกค่ะ สี่ดาว ดาวน์โหลด โคตรเยะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าหมายถึงอะไรนะคะ แต่ให้แค่ดาวเดียว อย่างที่บอกไปแล้วว่าถ้าดาวน์โหลดช้าให้ลองเปลี่ยนอินเทอร์เน็ตดูนะคะ ในอนาคตถ้ามี เอฟ เอ็กซ์ การลงโพสต์ story หรือ status ก็น่าจะดีนะครับ อืม อันนี้น่าสนใจค่ะ ขอบคุณ ห้า ดาว ห้า ดาวดี ตอนแรกใช้แล้วแอปดีมาก แต่พอมาใช้ใหม่มันค้าง เอา สาม ดาวไปก่อน ถ้าแก้ได้จะให้ ห้า ดาว เอ่อ เรื่องแอปค้างนะคะ อาจจะเป็นที่ตัวมือถือของเรา แล้วก็ตัวแอปที่อัปเดตใหม่ขึ้นเรื่อยๆ มันก็จะมี option ที่มากขึ้นนะคะ ดังนั้นแล้ว ลองเปลี่ยนมือถือค่ะ <laughs> คืออาจจะไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุด แต่ว่าแนะนำพูดพูดจริงๆว่ามือถือที่ยิ่งสเปคแรงก็จะยิ่งไม่มีปัญหาเวลาอัปอัปเดตแอปค่ะ แอปดีมากครับ แต่มีปัญหาก็คือพอเล่นไปนานๆแล้วอยู่ๆอวตารก็ไม่ขยับตาม อันนี้น่าจะเป็นบั๊กนะคะ เจอเพื่อนใหม่เยอะ ห้า ดาว สุดยอดมาก ห้า ดาว ว้าวบั๊กเยอะจังขอบคุณครับ ห้า ดาว โหลดไม่ได้ครับ หนึ่ง ดาว โหลดไม่ได้นี่น่าจะขึ้นอยู่กับมือถือของเรานะคะ ตัวฮาร์ดแวร์ของเรา เพราะว่าตัวแอปเนี่ยมัน มันไม่รองรับกับมือถือของของเราในบางรุ่นเนาะ อาจจะมีค้างนิดหน่อยแต่ก็ดีค่ะ แนะนำแอปนี้ผู้ดีมาก ฮ่าฮ่าฮ่า สี่ดาว หาเพื่อนง่ายครับมาก หาเพื่อนง่ายมากครับ ห้า ดาว สนุกมากๆค่ะ ห้า ดาว ชอบ ห้า ดาว สนุกมากไม่มีเพื่อนเลย ฮ่าฮ่าหยอกหยอกทำได้ดีมาก เอาไปเลย ห้า ดาว ดีมากเลย ห้า ดาว ขอฟังก์ชันภาษาเพิ่มครับ สาม ดาว ฟังก์ชันภาษาอย่างที่บอกไปอะค่ะว่ามีภาษาอังกฤษก็ดีแค่ไหนแล้วนะคะ <laughs> อยากให้มี costume ฉลามด้วยแบบกุระอ่าไม่ได้นะคะ เพราะว่าลิขสิทธิ์ของกุระของกอกุระเป็นของ Hololive อี เอ็น เนาะ อาจจะมีได้แค่ใกล้เคียง แต่ว่าการที่ไปเอาของเขามาใส่ก็คงเป็นไปไม่ได้นะคะ อันนี้ น่ารักมากเกมนี้เพื่อนเราแนะนำมา ห้า ดาว มันเด้งออกครับ ห้า ดาว เด้งออกก็อาจจะเป็นเพราะว่ามือถือของเราไม่เข้ากับแอปนะคะ แย่ไปนิดนึงไม่ค่อยสนุกนี่กะว่าจะให้หนึ่งดาว แต่แถมให้สองดาวแล้วกัน แย่ไปนิดนึงไม่ค่อยสนุก อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาคาดหวังอะไร มีวัตถุประสงค์อะไรคาดหวังกับแอปนี้ไว้ว่าอย่างไรนะคะ บอกข้อมูลมาแค่นี้ก็เลยไม่รู้จะแนะนำยังไง ชอบมากครับ มีทั้งคนไทยญี่ปุ่นในสังคมให้เราแต่งตัวอวตารตามที่เราชอบไปไลฟ์กับเพื่อนพูดคุยแลกเปลี่ยนความเห็นแต่ขอหักหนึ่งดาวเพราะว่า collab บางครั้งตัวละครจะ bug อ่ะ อันนี้ไม่ อัน อันนี้ไม่ปฏิเสธค่ะ มัน มัน bug จริงๆ ทุกอย่างคือ perfect หมดเลย เสียอย่างเดียวทำไมโปรเราถึงดำ ทั้งที่คนอื่นก็สามารถเห็นอวตารได้ แต่เราถ่ายเท่าไหร่ก็ดำหมดเลย อยากให้รีบๆแก้ bug แก้ bug เมื่อไหร่จะกลับมาให้ห้าดาวนะคะ อ่ะ bug ตรงนี้ก็ยังแก้ไม่ได้นะคะ แอปนี้ถือว่าดีครับ อาริกาโต ห้าดาว ดีจังได้แฟนด้วย ห้าดาว ดีมากค่ะ แต่ปกเราเป็นสีดำ แต่คนอื่นเป็นปกติช่วยแก้หน่อยนะคะ อืม อันนี้เป็นบั๊กเนาะ ลองปิดแอปแล้วเข้ามาใหม่ดูนะคะ ช่วยได้มากเลยค่ะ เวลาจะทำ VTube แต่ติดตรงที่เปิดจอขยายไม่ได้ ถ้าทำได้ผมคงไม่ต้องมานั่งตัดคลิป VTube ใส่คลิปเกมหรอกครับ แต่ก็ดีกว่าไม่มีนะครับ อืม สี่ดาว เอ่อ ลองดูวิธีแชร์จอของที่ทางโตโลเคยแนะนำไปดูนะคะ สนุกมากครับ ห้า ดาว ผมเข้าไม่ได้มันเขียนว่า Error แอล สี่ สาม ดาว อันนี้ไม่รู้จะแก้ไงเหมือนกันค่ะ Error แอล สี่ ยังไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอเอง ดีมากครับ แต่ตัวละครขยับ ยากปากขยับไปเองตาขยับเองหักหนึ่งดาวส่วนอีกหนึ่งดาวคือมีภาษาญี่ปุ่นเยอะไปหน่อย แปลไม่ออกสรุปหักสองดาวนะงับ แต่ถ้าเป็นไปได้อยากให้เอาตัวละครออกจากแอปไปใส่หน้าจอทำเป็น VTube ได้ก็จะดีมากงับแค่นี้แหละครับอ่าลองดูแอปที่โตโลเคยแนะนำไปนะคะ ส่วนเรื่องขยับตาขยับปากเองนี่แก้ไม่ได้เหมือนกันมันแต่ว่าถ้าเราวางตำแหน่งหน้าให้ดีมันก็จะไม่ขยับเองเนาะ ส่วนเรื่องภาษาญี่ปุ่นก็อย่างที่เคยบอกไปแล้วนะคะ ว่ามันเป็นแอปของญี่ปุ่นการที่เขาแปลภาษาอังกฤษมาได้ขนาดนี้ก็ดีแค่ไหนแล้ว อืม สนุกมากห้าดาว จุดจุดจุดห้าดาว จี จี ห้าดาว แอปกากสมัครก็ไม่ได้หนึ่งดาว อ่า อันนี้ไม่รู้ว่าสมัครไม่ได้นี่หมายถึงอะไรนะคะ อาจจะเกี่ยวกับมือถือเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต อันนี้ไม่แน่ใจไม่รู้เลย ไม่รู้จะแนะนำยังไงนะคะ บอกมาแค่นี้ ดีมากๆห้าดาว ผมอยากให้มันสร้างอวตารได้มากกว่าสามตัว อ่ะสักร้อยตัวไปโหลด ห้าห้าห้า ห้าดาว เอาไปทำอะไรร้อยตัวเหรอคะ ของดีใครก็ชอบจริงปะห้าดาว ถ้ามีอัปเดต เดี๋ยวเพิ่มให้ห้าดาว อ้าวทำไมอะคะ อัป อัปเดตตอนนี้ไม่ดีเหรอคะ เขาก็อัปเดตให้ฟรีเรื่อยๆนะ เอาจริง สนุกมากค่ะ สามารถแต่งตัวได้ด้วยห้าดาว โหลดไม่ได้หนึ่งดาว โหลดไม่ได้นี่อาจจะเกี่ยวกับมือถือนะคะ หนึ่งดาว น้ำมันเข้าไม่ได้จะให้ทำไง ให้เราก็ไม่ใช่ขอโทษเราผิดเองเข้าไม่ได้ด้วยซ้ำ อ่า เป็นที่มือถือนะคะ ลองลองดู ลองลองแก้ที่ลองเปลี่ยนมือถือดูเนาะ ไม่รู้ว่าเป็นที่มือถือหรือเป็นที่อินเทอร์เน็ตนะคะ ใจเย็นๆนะคะ พิมพ์ให้รู้เรื่องก่อนเนาะ เล่นไม่ได้เลยเน็ตดีแต่ช้ามากทำอะไรไม่ได้เลยรอ สิบห้านาทีเพิ่งได้ ห้าสิบสี่ ปรับปรุงด้วยนะคะ สองดาว อันนี้ไม่รู้จะแนะนำยังไง เน็ตดีนี่คือใช้อินเทอร์เน็ตแบบ Wi-Fi หรือเปล่า หรือว่าใช้อินเทอร์เน็ตของมือถือนะคะ ถ้าใช้อินเทอร์เน็ตของมือถือก็ไม่แนะนำให้ลองเปลี่ยนเป็น Wi-Fi นะคะ ชอบมากแต่เวลาทำหน้าบางทีมันก็ไม่รอด สี่ดาว สุดยอดในเสื้อผ้าหลายอันไลฟ์สดได้ด้วย ห้าดาว ยอดเยี่ยมไปเลยแอปที่ทุกคนควรโหลด ห้าดาว เอาล่ะค่ะแอปดีมากๆค่ะ เป็นแอปดีชอบมากนะคะ เนื่องจากสามารถสร้างตัวละครของตัวเองได้และขยับได้อย่างอิสระดีค่ะ ขอหักไปหนึ่งดาวนะคะ เนื่องจากปัญหาเรื่องโปรไฟล์ดีของเราค่ะ มันดำหนักค่ะ เห็นเหมือนคนอื่นเลย แต่มันดำหมดเลยอะค่ะ ช่วยแก้ไขด้วยค่ะ ถ้าเป็นที่โทรศัพท์ก็ขออภัยด้วยนะ โคเมนดาไซ ต้องเป็นโกเมนดาไซนะคะ เอ่อ เรื่องแอปอันนี้ลองปิดแล้วเปิดใหม่มันก็หายนะ เอาจริง ห้าดาวดีครับ ห้าดาวดีมากเลย ดีมากๆ ชอบค่ะ สนุก ขอความกรุณาแก้บั๊กด้วยนะคะ บั๊กค่อนข้างเยอะมากเลยค่ะ ขอให้เพิ่มท่าทางด้วยนะ นะคะ และก็ถ้าพัฒนาได้อีกก็ขอให้ส่วนอื่นขยับได้นะคะ สามดาว เออ ดีมากแต่ให้สามดาวนี่ยังไงเนี่ย เออ กรุณาแก้บั๊กนะคะ ก็อันนี้ อันนี้ผู้พัฒนาเขาก็ยังไม่ได้แก้บั๊กหลายอย่างเนาะ ส่วนขอเพิ่มท่าทาง ตอนนี้อัปเดตใหม่นะคะ สี่จุดสิบสี่จุดศูนย์ อัปเดตเพิ่มท่าทางแล้วนะคะ แล้วก็แค่จะส่วนอื่น อันนี้บอกกี่รอบแล้วเนี่ย ต้องข้ามไป วี อาร์ เลยนะคะ เพราะว่าแอปฟรีคุณจะคาดหวังให้มันขยับส่วนอื่นได้ก็ยากหน่อยเนาะ คือก็อย่างที่บอกไปอะ บอกที่รอบที่เท่าไหร่แล้วอะว่า วี อาร์ ที่ฟรีแล้วขยับแขนขาได้มันก็มี แต่ว่าไม่ใช่กับที่นี่ <laughs> เยี่ยมมาก ห้า ดาว ไม่มีเงินเติม ห้า ดาว ก็ไม่มีเงินเติมก็เล่นฟรีได้นะคะ เล่นแบบสายฟรี สนุกมากเลยค่ะ ห้า ดาว แอปดีมากขอชื่นชม แต่พอโปรไฟล์ตัวละครเป็นสีดำแก้ด้วยครับ หนึ่ง ดาว ปิดแอปแล้วเข้าใหม่ค่ะ อยากให้มีการแบนละคนไลฟ์ที่พูดหยาบมากๆ สาม ดาว อืม อันนี้น่าสนใจค่ะ แต่เหมือนจะกดรายงานได้นะคะ แจ้งรายงานไปทาง Reality ว่า สตรีมเมอร์คนนี้พูดจาไม่ดีนะคะ ต้องจดชื่อแล้วก็แบบให้คน report ไปเยอะๆค่ะ จะช่วยได้ แอปดีมาก อยากให้มี skin และทรงผมเยอะกว่านี้แบบฟรีอะ สี่ดาว เอ่อ ผู้พัฒนาต้องกินต้องใช้นะคะ มี skin และทรงผมที่เยอะกว่านี้อยู่ในกาชาเนาะ ถ้าอยากให้เขาอัปเดตหรือว่าแจกอะไรฟรีเพิ่ม คือการที่เราเปย์ให้เขาอะ บางทีเขาก็อาจจะแบบ เอ้ย เห็นว่าคนเปย์เยอะเขาก็อยากจะแจกอะไรฟรีเป็นการตอบแทนบ้างในบางครั้งนะคะ อันนี้ลองลองคิดแบบในกรณีแบบผู้ให้ผู้รับเนาะอะไรเงี้ย คือมันดีมาก ห้า ดาว คือขึ้นช่องทางการอัปเดตในเชิงบังคับเกินไปอะค่ะ คือเรากดติดตามใน YouTube แล้ว แต่ก็คือค้างหน้านั้นให้เราเลย ขาวโพลนแล้วก็บอกว่าข้อผิดพลาดคือยังไงคะ อยากให้ปรับหน่อยนะคะ สี่ดาว อัปเดตในเชิงบังคับเกินไป หมายความว่าไงวะ คือเรากดติดตามใน YouTube แล้ว แต่คือก็ค้างหน้านั้นให้เราเลย ขาวโพลนแล้วบอกว่าเกิดข้อผิดพลาด อันนี้ขาวโพลนแล้วเกิดข้อผิดพลาดอาจจะเพราะว่าการอัปเดตใหม่มันอาจจะสเปคสูงกว่าสเปคมือถือของเรา อืม ดังนั้นแล้วซอฟต์แวร์ก็เลยมีปัญหา อันนี้ อันนี้เดานะ เข้าไม่ได้แต่ให้ ห้า ดาว ตัวละครน่ารักค่ะ ได้เจอเพื่อนใหม่ด้วยดีค่ะ ห้า ดาว สนุกมากเลยได้คุยกับคนอื่นมากมาย มีบั๊กนิดหน่อยแต่ก็ออกเข้าใหม่หายเอง แต่รูปของผมเป็นสีดำลองโหลดใหม่นะครับ อืม ลอง ลองปิดแล้วเปิดใหม่ดูเนาะ น่ารัก ห้า ดาว ใช้ดีอยู่ครับ แต่บางครั้งก็เกิดบั๊ก สี่ดาว It's good to use but sometimes bug happen ไลฟ์สนุกมาก ได้เจอกับเพื่อนใหม่ๆด้วย สี่ดาว ได้เจอเพื่อนและพี่ๆดีๆหลายคน ที่คอยให้กำลังใจการสอนในสิ่งที่เราไม่รู้ และปลอบใจกันในเวลาที่เราเศร้าหรือไม่มีกำลังใจในการใช้ชีวิต และเสริมสร้างมิตรภาพที่ดีต่อกัน ห้า ดาว แอปค้างดาวน์โหลดไม่ได้ ถ้าแก้แล้วผมจะมาให้ ห้า ดาว ให้ สาม ดาว อันนี้เช็คต้องเช็คที่มือถือแล้วก็เช็คที่อินเทอร์เน็ตของเราด้วยนะคะ ดี ห้า ดาว บั๊กยังเยอะ ห้า ดาว ดีมาก ห้า ดาว เกมกากมาก หนึ่ง ดาว อันนี้ไม่รู้ว่าเจอปัญหาอะไรนะคะ แต่ว่าถ้า ถ้าได้กลับมาลองดูใหม่เนาะ ลองดูว่าปัญหาจริงๆคืออะไรอะไรเงี้ยค่ะ มันไม่กากนะ Very good ห้า ดาว น่าจะแก้ตรงคนดูนะคะ มันเป็นจำนวนที่เคยเข้ามา ควรแก้ให้เป็นคนที่กำลังดูอยู่ปรับปรุงตรงนี้ได้ไหมคะ สาม ดาว เหมือนปัจจุบันนี้ตอนนี้เป็นจำนวนคนดูแล้วนะ เวลาไลฟ์เสียงชอบสะท้อนทางนั้นที่ใส่หูฟังช่วยแก้ให้หน่อย สี่ ดาว ไปกดแก้ใน Echo Cancellation นะคะ ซาซาเกโย ห้า ดาว เข้าไม่ได้ทำไงมันขึ้นว่า Error แอล สี่ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าไม่เคยเจอ แอปของเราโหลดนานมากหลายวันแล้วไม่รู้จะแก้ไงถ่ายรูปไม่ได้หรือช่วยแก้ตรวจสอบให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะหนึ่งดาวทำไมมันขึ้นว่า Error สองดาว อันนี้ต้องดูที่มือถือของเรานะคะว่ารองรับหรือเปล่า ขึ้นกับสเปคของเขาหรือเปล่า บางรุ่นก็แอปก็ไม่รองรับเนาะ อยากให้แขนขยับตามที่เราต้องการได้ห้าดาว โอเคไม่ตอบแล้วนะคะ ประเด็นนี้หนุกห้าดาว ส่วนตัวคือสนุกแต่ไม่รู้เพราะอะไรโมเดลไม่ขยับสามดาว ลองปรับแก้เรื่องตำแหน่ง ในการวางกล้องดูนะคะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หนึ่ง ไม่สามารถบันทึกชุดได้ บันทึกชุดได้นะคะ สอง เกมนี้กินเน็ตเยอะ เข้าใจคนที่ไม่มีเน็ตด้วย แต่ก็ดีอยู่ เอ่อ กินเน็ตเยอะจริงค่ะ แต่ว่าก็แนะนำว่าใช้เน็ต Wi-Fi นะคะ เล่นในจุดที่คุณสะดวกที่จะใช้ หรือว่าตรงที่มี Wi-Fi ฟรีนะคะ อย่าใช้เน็ตมือถือ เพราะว่ามันกินเน็ตจริง การไลฟ์ใดๆแล้วไม่ว่าจะแอปไหนก็ตาม ก็กินเน็ตทั้งนั้นค่ะ เป็นแอปที่ดีมากชุมชนในนั้นค่อนข้างดีมากด้วยเช่นกันครับ ห้าดาว อยากให้มีชุดดาบพิฆาตอสูรอะไร ห้าดาว อ่า ดาบพิฆาตอสูรเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นลิขสิทธิ์ของเขาเนาะ เขาคงจะไม่เอาชุดที่ มีลิขสิทธิ์อื่นมาใส่ เว้นแต่ว่าเขาจะมีการ collabo กันอะไรในอนาคต ซึ่งคิดว่าไม่มีนะคะ เป็นไปไม่ได้ อาจจะมีชุดที่ใกล้เคียง ลองแต่งเป็นชุดที่ใกล้เคียงดูได้ค่ะ แต่ถ้าให้เป๊ะเลยก็คิดว่าเป็นไปไม่ได้เนาะ Like it but the bug is bit too much. Can you fix the sound? I don't like. Just give five star. อยากทราบว่า error นี่คือยังไง คือรหัสผมโดนแบนผมงงมากก่อนหน้านี้ตัวแอปมีอาการค้างๆ แล้วก็เข้าไลน์หน้าจอขาวโพลน ยังเห็นตัวโมเดลแต่มีสีขาววางไว้ไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากฟังเสียงและคอมเมนต์ ไม่สามารถ collab ได้แบบปกติ ผมแค่ต้องการรู้ความหมายและวิธีการแก้ปัญหาหวังว่าผู้พัฒนาให้ความสำคัญนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเรื่องรหัส error อะไรพวกนี้นะคะ เพราะว่าไม่เคยเจอ แต่ปัญหาหลักๆเลยอะที่ค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะเกี่ยวกับซอฟต์แวร์แล้วก็ฮาร์ดแวร์ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ประมาณนี้ก่อนนะคะ คอมเมนต์ค่อนข้างเยอะมากเลย แต่ว่าประเด็นก็คือจะวนๆกันอยู่ในเรื่องของบั๊ก เรื่องทำไมแขนไม่ขยับ เรื่องเสียงไม่ดีทำไมโหลดช้าอะไรอย่างนี้นะคะ หวังว่าทุกคน จะ ได้อะไรไปบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ จากคลิปนี้เอาละค่ะ เจอกันใหม่ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง Tho Rok Channel ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ